กราบสวัสดีนะครับผมหลังจากที่ผมถามคนดูเนี่ยอยากให้ลองเล่นแนวทางตัวไหนนะครับก็จะมีลิปโป้นะที่ผมเห็นหนึ่งคอมเมนต์นะครับวันนี้ผมก็จะมาลองเล่นลิปโป้ดูว่าตัวมันเนี่ยยังเล่นได้ไหมแล้วก็ความโหดมันเนี่ยขนาดไหนนะครับสำหรับไอเทมเนี่ยผมจะใช้เป็นเซตนี้เลยนะต้องไปปรับในเกมอีกรอบนึงนะครับผมพลังแฝงก็อันที่สองนะครับแล้วก็ rune เนี่ยเราจะใช้เป็น rune นี้เลยนะครับผมก็คือ Onslaught Assassinate แล้วก็ Dragon Claw นะครับก็จะเป็น rune นี้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูแนวทางการเล่นหรือว่าวิธีการเดินเกมกันนะปกติเนี่ยผมจะทำการพากย์ย้อนหลังนะวันนี้เนี่ยเราลองมาพูดสดกันบ้างไม่ใช่อะไรนะ ขี้เกียจไปพากย์ย้อนหลังนะครับเพราะว่าพากย์ย้อนหลังเนี่ยมันต้องพากย์เยอะนะ ผมไม่ชอบให้มีช่วง dead air นะครับ ใครที่กำลังมองหา ไอ ดี นี่เลยเพจแอดมินต้น ที พี เซเว่น มี skin rare skin สวยๆ มากกว่า สองร้อย ไอ ดี เริ่มต้นเพียง สามสิบ บาท เครดิตดี รีวิวเยอะต้องแอดมินต้น ที พี เซเว่น ใครที่กำลังมองหาเว็บเติมเกมนี่เลย ยี่สิบสี่ Pay มีเกมให้เลือกมากมาย สะดวกรวดเร็วปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช้เพียงแค่ ยู ไอ ดี และใครที่จะเติม rov ไปที่โปรไฟล์แล้วกดฟันเฟือง กดที่ Open ไอ ดี แล้วกดคัดลอก แล้วทำตามขั้นตอน เพียงแค่นี้คุณก็สามารถเติม rov ได้แล้ว อ่า แบนเนี่ย ผมแบน แวนไปก่อนเลยนะครับ วิธีการแบนก็คือแบนตัวโกงๆไปก่อน ผมไม่แน่ใจว่าทีมเราจะเล่นหรือเปล่านะ ถ้าทีมเราเล่นแวนเนี่ยก็ไม่ควรแบนนะครับ แต่ถ้าไม่เล่นเราก็แบนไปเลยนะ อ่ะผมลองปล่อยแวนแล้วกัน แล้วก็แบนมาจ้าไป มาจ้าเนี่ยเป็น offlane ที่ค่อนข้างโหดนะ แก้ยากนะครับ แล้วก็แบนไปเลย เกมนี้เนี่ยเราตัดสินใจจะเล่นลิปโป้อยู่แล้วนะครับ เจอตัวอะไรเนี่ยเราก็จะอาจจะกดลิปโป้มานะ โอเคเพื่อนเราเปิดแก๊กก็สวยอยู่นะครับ แก๊กเป็นตัว meta อยู่นะ อ่า ป่าเขาเปิดเป็นคีล่าน่ากลัวอยู่ คีล่าก็เป็นป่า meta โอ้ยแต่ช้างนี่ผมว่าเฉยๆนะ ช้างนี้ไม่ค่อยมีอะไรครับ ไม่ค่อยน่ากลัวแต่เขาอาจจะเอามาแก้แก๊กแต่ประเด็นเราเป็นเอลซู เอลซูเองจะซูมแม่นไหมเนี่ยเพื่อน อ่า เพื่อนให้ขอเราเปิด เอาเป็น ให้ mage ก่อนนะครับ เราไม่ควรเปิด off ก่อนนะ เพราะว่า ถ้า offlane โดนแก้เนี่ยป่าจะเล่นยากนะครับ แต่เขาตัดสินใจเปิดป่าก็ไม่แย่นะ เพราะว่าเป็นคีล่านะครับเอเลนดอร์เนี่ยมันชนะคีล่าอยู่ละ เปิดมาไม่เป็นไรนะครับ แล้วก็โอ้โห เจอโมทอสทุกคน ที่จริงเกมนี้เนี่ย ถ้าจะ draft ดีๆเนี่ยจะเป็นฟอร์เรนฉี อ่าอะไรกันมาจ้าก็ได้แต่มาจ้าโดนแบนนะครับ แต่วันนี้เนี่ยเราตั้งใจจะมาเล่นลิปโป้อยู่แล้วนะครับ เราก็กดลิปโป้ไปเลยนะครับ นี่ รู้ในเทพพลังแฝงเดี๋ยวผมขอดูพวก top เซิร์ฟอีกทีนะว่าเขาใช้อะไรนะครับ เพราะว่าลิปโป้เนี่ยผมไม่ค่อยเล่นเลย ผมลังเลอยู่สองอย่างก็คือจะเอาเน้นตีแรงไปเลย หรือว่าจะเอา ลด cooldown นะ ลด cooldown ulti นะครับ แต่ผมว่าเกมนี้เราเน้นตีแรงได้เลยนะครับ เราเจอโมทอสนะ ผมจะไม่เอาลด cooldown นะครับ หมายถึงลด cooldown ulti นะ ที่เป็นลูกตานะครับ ป้าเดี๋ยวเราไปดูวิธีการเดินเกมกันว่าผมจะมีวิธีการเดินเกมยังไงนะ อ่าเริ่มต้นเลยเข้าเกมไปซื้อรองเท้าก่อนนะครับแล้วก็รีบเข้าเลนให้เร็วที่สุด เกมนี้ป่าเขาเป็นคีล่าส่วนมากคีล่าเนี่ยจะเริ่มจาก buff ฟ้านะ ไอเทมชิ้นแรกผมจะออกเป็นรองเท้าลด cooldown ก่อนนะครับ เราจะออกรองเท้าลด cooldown ก่อนนะ อืมเลเวลหนึ่งเราจะกดเขาได้ไหมผมไม่แน่ใจ ลองดูแล้วกันนะครับ เพราะว่าโมทอสเนี่ยผมก็ไม่ค่อยได้เจอในเลนนะ อืมไม่ได้แล้วครับป่าเขามาต้องถอยละ เราพยายามดูอ่า spell เขาด้วยนะครับ spell เขาเป็น execute นะผมว่าเราน่าจะ trade ไม่ได้นะครับ อ่าแล้วคีล่ามาทางนี้หลุดหรอ คีล่าหลุดหรือเปล่า อืมไม่รู้ว่าหลุดหรือว่าอะไรนะ แต่ก็ spell ป่ามาอยู่นะครับ แต่เพื่อนเราได้ first ไปแล้วโอเคเลย พยายามมาตี creep เล็ก creep น้อยตัวนี้นะ ผมว่าเราน่าจะ trade ไหวป่ะทุกคน ถ้าไม่ไหวเดี๋ยวเราค่อย flicker ออกครับ โอ้โอ้โหไม่ไหวครับทุกคน ผมว่างี้เราตัดสินใจรีเลยแล้วกันนะครับเพราะว่า creep เนี่ยยังไม่ชน ชิ้นต่อไปเนี่ยผมจะออกเป็นอ่า spear นะครับผมจะเน้นลด cooldown นะ จริงๆพยายาม last creep ด้วยนะครับเวลา เราแบบยืนตี creep ชิวๆโอเคโมทอสไปเติมเราสั่งบวกได้เลยนะ คีล่ามา สวย ช้างผมว่าชิวอ่ะตัวนี้ผมว่าชิว ได้ชัวร์ สวยครับได้มา สองคิวเติมนี้คุ้มอยู่นะ ผมว่ามังกรเนี่ยเพื่อนเราน่าจะได้อยู่แล้วผมไปเลย เรารีบกลับเลนไปเลยนะครับไม่อยากเสียคลิปเยอะ เดี๋ยวได้คลิปตัวนี้อ่ะ โอเค ให้ตัวเองเนี่ยรวยไวที่สุดนะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
นะตอนนี้เรายังไม่ไปเติมนะครับเราจะยังไม่ไปเติมนะคลิปเพิ่งชนนะครับ พยายามอย่าเสียคลิปเยอะแต่เราเหมือนเราโดนเวทหรือเปล่า มันเดินมาอย่างนี้เราน่าจะได้หรือเปล่า combo ให้ครบก่อนครับทุกคน combo ให้ครบแล้วค่อย ulti นะ ulti เราจะได้แบบลด cooldown นะครับอยากได้คิวว่าเฮ้ยแต่คิวได้ ผมเอาตัวนี้เลย ผมเอาเอาแทงนี่แหละ เฮ้ย อย่า ตายเถอะเออสวยข้างหลังตัวหนึ่งตัวเลน ทีเดียวทีเดียวไม่ทันครับโอเคไม่เป็นไร เรากลับไปเอาเลนนะ ฝั่งตรงข้ามดูมั่วๆอยู่นะครับ มาดิครับ มาดิ มาดิครับโอเค ผมว่าไม่น่าได้อะไรนะครับอย่างนี้ผมกดดันไปก็ไม่ได้แล้วนะเราแบบเอาเวลามาหาตังค์ดีกว่า คืออย่าไปสนใจเลยนะครับตรงนั้นนะมันมันคิวยากนะทุกคน ผมว่ามาป่วนป่านเดียวนะ เชื่อไหวปะวะ โอ้โอ้โห สามตัว เออเกือบได้นะ สองตัวนี้อ่ะ เพื่อนเล่นตรง dark สั่งบวกเลย มีอะไรไหมไม่มีนะครับ อะไรหาคงหาคลิปไป เพื่อนเราแม่งจะอีกละผมว่าจริงโลมควรไปเล่นล่างนะ แต่ล่างเราไหวนะ แต่แม่งมันเอายากอะเป็นโมทอสอะครับ เฮ้ยไอ้เชี่ยดึงโดน เอาวะเอาว่าสวยครับ คิล่ามาเราไหวนะครับเรามีติ โอเคสวย มีเพื่อนตีป้อมไปเลยนะแล้วก็มาหาตังค์ครับ ได้ไหมเฮ้ยโดนอีกแล้วไอ้เชี่ยแก๊กดึงแม่นจัดเลย แก๊กมันดึงแม่นนะ ผมว่าเราไหวครับก่อนผมว่าเราไหวเว้ยเราเมียนตีอยู่ แต่แม่งมาเยอะว่ะไปละ มาดิ เฮ้ยสวย สวยครับโหดอไหลยาวเลยสวยครับ เวลาเรา combo อ่าลิปโป้ skill หนึ่งนะครับพยายาม skill หนึ่งแล้วก็ตี skill หนึ่งแล้วก็ตีนะ มันจะทำให้แบบแอนิเมชันเราไวครับ เนี่ยตีหนึ่งแล้วก็ตีหนึ่งแล้วก็ตีนะครับ แอนิเมชันการตีมันจะไวนะโอเค เกมนี้ผมว่าน่าจะ chill นะเกมนี้ น่าจะ chill เลยนะครับ ฝั่งตรงข้ามดูมั่วๆเลยนะ ชิ้นต่อไปเนี่ยผมจะออกเป็นอ่าโอมิอาร์มเลยนะครับเพราะว่าเราเอาความเร็วในการโจมตีนะแล้วก็เรื่อง damage ด้วย มาดิครับ มาดิมาดิ มาดิ มันได้เรื่องลด cooldown ด้วยนะครับโอมิอาร์มดี ยังไง เนี่ยครับมาดิครับมาดิครับ ชิวว่าชิวว่าเกมนี้ชิวคีล่ามันดูไม่ค่อยเป็นนะ ผมว่าไหวเว้ย เฮ้ย skill หนึ่งรีบๆมาทันเปล่าวะ เฮ้ย โอ้โหไม่ execute ถ้าไม่ใช่ execute นะผมไหวนะเมื่อกี้ผมวัดเลยนะคือถ้า skill หนึ่งเรามาทันเนี่ยเมื่อกี้เราได้สองเลยนะโอเคเกิดแล้วก็ไปเล่นกับเพื่อนต่อนะ เกมนี้ผมว่ายังไงก็ชนะว่ะ แต่แก๊กแม่งดึงแม่นด้วย อืมผมว่าจบได้เลยหรือเปล่าเนี่ย จบได้เลยไหมนะผมไม่อยากยืนแล้ว อยากเล่นอีกสักเกมหนึ่งนะครับวิเคราะห์อีกสักเกมหนึ่งลองดูเกมนี้มันแบบอาจจะเจอฝั่งตรงข้ามเล่นไม่ค่อยเป็น หรือว่าทีมเรามันเล่นโหดเกิน ไม่ได้อะไรแล้วนะที่จริงผมต้องไปทำเว็บบนแล้วนะแต่ผมอยากเล่นไฟอ่ะ มันเหมือนจะปิดเกมได้นะ เลยแบบ เฮ้ยเฮ้ยไอ้เชี่ยแปลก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 ดูดเลือดออกมา ผมออกเลยครับทุกคน ออกเลยครับอย่างนี้สวยครับ มันแรงแล้วว่ะทุกคน ที่เป็นๆเนี่ยก็แบบมีตัวเลนนะดูเป็นๆหน่อย
ครีปถูกส่งออกไปแล้ว
แต่ตัวอื่นแม่งจะไฟอย่างเดียวเลย เพื่อนผมแม่งใส่หมดแล้วว่า ผมไม่ต้องไปแล้วมั้งเนี่ย ชิ้นต่อไปออกเลยดีว่าดาบแดงเลยดีไหมนะ แต่เกมนำ อยากออกดาบแดงเลย อืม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 ออกดาบแดงไปเลยครับเกมนำนะ เกมนำแล้วก็เล่นแรงได้นะครับเกมนำออกอะไรก็ได้สั่งบวกไปเลย เชื่อละ ยอนฟรีนะโฟกัสบอลนะครับ นี่หูยโคตรแรงโคตรแรง โอเคตอนนี้เงินเราเท่าไหร่ละเจ็ดพันโอ้ยเงินเราหนึ่งเลยนะ เว็บบนไม่เป็นไรครับเราเอากลางก่อนล้าน
Dark Slayer ออกมาแล้ว
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยยา ไปแล้วทุกคน กลับบ้านไปรีแล้วเฮ้ยไม่ใช่กลับ กลับเลนไปหาเลือดละ ลิปโป้ข้อดีก็คือไม่ต้องกลับบ้านนะ จริงๆอันตีอันตีเคลียร์คลิปป่าเนี่ยก็แม่งก็เลือดเต็มแล้วครับ แต่ผมแม่งไม่อยากกลับบ้านแล้วว่าแม่งเพื่อนมันเล่นกันเยอะอะ ผมให้เพื่อนเล่นไปแล้วครับ หาเลือดละ น่าจะปิดเกมได้เลยนะครับ โอเคก็จบไปแล้วนะสำหรับลิปโป้เกมแรกนะครับเดี๋ยวเราจะไปลองกันอีกหนึ่งเกมนะ มาครับผมเดี๋ยวเรามาดูวิธีการ draft ฮีโร่เกมที่ สอง กันนะ อย่างแรกเนี่ยเราแบนไปเลยตัวแวนนะครับแวนแม่งตัวโกงนะ ถ้าฝั่งตรงข้ามได้ first เนี่ยเราแบนไปเลยนะครับ เพราะว่าถ้าทีมเรารับเลนกันไม่เป็นเนี่ย ผมว่าเลนเนี่ยมีโอกาสพังนะ คือแบนไปเลยนะครับ อีกตัวหนึ่งที่น่าแบนก็น่าจะต้องเป็นอ่าลูอี้ฟอร์เรน หรอ จริงๆฟอร์เรนแบนก็ได้นะครับ ผมว่าฉลามดีกว่า ไม่อยากให้ฝั่งตรงข้ามมันไหลนะ แบนฉลามไปเพื่อน โอเค สวยครับ อ่าฝั่งตรงข้ามเปิดมาเป็นไวโอเราเปิดมาเป็นเทลอนาร์ ไง เปิดอะไรต่อ ที่จริงต้องเปิด mage นะครับ ไม่รู้ว่าเขา mage จะขอไหม โอเค mage ไม่ขอ เปิด roam เป็นอารัมนะ เปิด roam ก่อนที่จริงผมมองว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ถ้าไม่ใช่เป็น roam พวกตัว meta อ่าฝั่งตรงข้ามมาเป็นอลิสที่จริงผมไม่อยากเปิด offlane ก่อนนะ เพราะว่าเปิด offlane โดนแก้ง่ายแต่เขาน่าจะเป็นใบจาน offlane นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเปิดริปโป้ไปเลยก็ได้ อืมฮีโร่เราก็ไม่ได้แย่นะครับฮีโร่เขาก็ไม่ได้แย่อลิส late game เนี่ยโหดมาก เฮ้ย แล้วเจอเป็นอันเลนเหรออันเลน off ใบจานป่าโหตัวเราแพ้อันเลนนะครับ และป่าเราเป็นเอนโซผมกำลังลังเลพลังแฝงอยู่ ผมจะใช้อยู่ประมาณสองอย่างนะครับ อันแรกกับอันสองนะ ผมว่าเอาอันสองไปแล้วกันเกมนี้ เพราะว่าเป็นอันเลนเราอยากใช้ ulti บ่อยๆนะ อ่ะลุยกันเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูแนวทางการเดินเกมกันนะ อ่า เดี๋ยวไปดูครับ อย่างแรกก็ซื้อเป็นรองเท้าเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็รีบไปเลนนะ เกมนี้เนี่ยเป็นอาเลนป่านะครับผมไม่ใช่ใบจานนะ ตอนแรกนึกว่าใบจานป่า แต่ไม่เป็นไรครับ พลังแฝงมันเปลี่ยนไม่ได้แล้ว รองเท้า อืมเอาเป็นรองเท้าล็อกคูดาวเหมือนเดิมนะครับ กลางๆไปอาจจะต้องเปลี่ยนเป็นรองเท้าก่อนนะ เพราะว่าใบจานเนี่ยมันแรงนะครับ ผมพยายามจะไม่ไปเคลียร์เลนนะ เพราะว่าใบจานเป็น execute นะครับ เราต้อง ระวังนะ แต่ตรงนี้แม่งเราจะแย่งได้หรือเปล่าเนี่ย โอ้โหแม่ง ผมเสียดายคลิปว่ะ ช่างแม่ง เอาโดนป้อมนะ โดนป้อมนะ โอ้แต่ก็สู้ไม่ได้อยู่ดีครับ มันเป็น execute นะ เราอย่าลืมนะครับ เออ รอรัดเลย โอ้ยช้าไป โอ้ยมันก็โดนไป พยายามจะโดนอย่าโดนกระโดดนะครับ อ้าว execute นี้สวยครับ เรียบร้อย เขาแม่งมั่วหรือเปล่า รีบ execute นะ อาเลนผมคิดว่าน่าจะจบบนนะ ส่วนมากป่าเนี่ยจะเริ่มจากฟ้านะครับ
ของเราถูกโจมตี
แต่เราก็ต้องระวังกว่าทุกคน เพราะว่ามันไม่โผล่นะ รอดูก่อนว่าอาเลนจะโผล่เลนไหนนะครับ เขาไม่โผล่เลยอ่ะ อย่างนี้ก็ต้อง save เลยครับ พยายามอย่าเสีย creep ด้วย
ข้าเพียงไม่ต้องการให้คนรอบข้างต้องทนทุกข์
ไม่โผล่จริง ผมไม่กล้าเข้า creep เลยนะ เพราะว่าอาเลนเกาะหัวแล้วก็ skill สองเนี่ยเรามีสิทธิ์ตายได้นะครับ เขา slow เรา แล้วทำไมใบจามันห้าวจังอ่ะ ผมว่าอาเลนอยู่ล่างว่ะ
เรื่องไหนจากตำนานที่เป็นเรื่องจริงนั้น น่าจะเป็นเรื่อง
ผมว่าเลนอยู่ล่างนะครับ เพราะว่าเลนบนเนี่ยไม่โผล่เลย แล้วก็เลนล่างเนี่ยห้าวมาก อ้าวมาสิครับ อ่าเรียบร้อยครับ ชิวๆนะ แล้วเลนมันไปไหนอ่ะ อะไรมันไม่มาล่าง แล้วก็บนก็ไม่โผล่นะ เมื่อกี้ผมกลัวเลนมากเลย นึกว่าเลนแม่งอยู่ล่าง แต่เลนไปไหนอ่ะ ตีมังกรเหรอ แต่ตอนนี้เราได้ dark แล้ว ผมก็รีบเคลียร์เลนเลย แล้วก็รีบไปดูฟ้านะ โอเค อาเลนแกหายไปไหน หายแบบจาก map เลยนะครับ
นางคอยปกป้อง
ผมกลัวอาเลนมาเติมล่างว่ะ
ป้อมเลนมังกรของเรา
เขาน่าจะตีนกตัวเล็กนี่หรือเปล่า ไม่ตีด้วย ไปไหนวะ ใช่แล้วเลนมันไปไหนอ่ะ เกมเด้ง เอ้าลมผมหลุดเหรอ อาเลนไม่ได้หลุดนะทุกคน แต่แบบมันไม่โผล่ map เลยมันฟาร์มอย่างเดียวเลยเหรอ
การต่อสู้ของ
มันไม่โผล่ map เลยอ่ะ ผมแม่งมอง map นานแล้วนะ เราไหวนะครับ เรามี ulti นะ เราไม่ต้องกลัว เฮ้ยเชี่ยมัน execute
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
อ้าวชิวครับ ชิวครับ ใบจานโคตรมั่วเลย คือรีบ execute ไปนะ คือถ้ารอเนี่ย ผมก็น่าจะสู้ไม่ได้นะ เขารีบ execute วะดิ อ่า ตอนนี้เราเคลียร์ล่างเสร็จผมว่าไปดูมังกรเลย
วีรบุรุษงั้นเหรอ ข้าเพียงไม่ต้องการให้คนรอบ
buff ฟ้ามันเกิดแล้ว โอเคอเลน โอ้โห เจอหน้าสักที เราสั่งบวกเลยนะ
แนวป้องกันศัตรูหาย
มาเลยครับอเลน
super creep กำลังถูกส่งออกไป
อื ม เพื่อนจะเอามังกรไหม เพื่อนไม่เอามังกร ผมก็กลับล่างเหมือนเดิมเลย ไม่อยากเสียคลิปนะครับ
ต้องการผู้นำที่
อืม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  เนี่ย เจอหน้าใบจานแล้วก็บวกเหมือนเดิมเลยนะ เขาไม่กล้าสู้เราแล้วนะครับ แต่แม่งโคตรมั่วเลยใบจานเอ้ย ใบจานหัดเล่นแน่เลยว่ะทุกคน ใบจานหัดเล่นแน่เลย ผมว่าเราน่าสองหนึ่งอะเผลอๆแพ้นะเนี่ย ลองดูก่อนแล้วกันครับ นี่ไงล่ะ นี่ไงล่ะ ผมว่าแล้วเผลอๆแพ้ เราไม่ได้เป็น skill burst นะ สู้ไม่ได้นะครับถ้าอย่างนี้ แต่ผมโยนด้วยนะช็อตนี้แบบอยากลองเล่นเฉยๆ ไอ้นี้มันมาด้วยแหละ mage เมื่อกี้ถ้า mage ไม่มาเนี่ยผมได้กด ulti ยังไงก็ไหวนะ ชิ้นต่อไปเหมือนเดิมนะครับ โอมิอาร์มนะ ได้เรื่องตีไวอัลลัมอัลลัมไปเล่นกับเพื่อนสิโอเค เดี๋ยวเรารีบเคลียร์ล่างแล้วก็เล่นไปเอ้ยไม่ใช่รีบเคลียร์ล่างแล้วก็รีบไปเติมเพื่อนนะไป เอา mage ก่อนนะครับ อุ้ย mage แข็งนะ โอ้เมื่อกี้ถ้า mage ไม่แข็งโดนนะครับ อ่ารอดูว่าใบจานเขาจะเคลียร์ไหมนะแต่คิดว่าไม่น่าเคลียร์ละเขาน่าจะกลัวแล้วแหละ เขาเห็น roam เราแล้วด้วยเราก็เคลียร์ไปเลยนะครับ จริงๆแบบนี้เนี่ยเราไม่ต้องกลับบ้านก็ได้นะคือแบบถ้าขี้เกียจกลับบ้านก็ นี่เลยครับแปลงร่าง ulti แล้วก็เคลียร์ creep ไป buff แดงนี่เราเอาได้เลยนะเหมือนป่าเราเนี่ยจะไม่ค่อยได้ใช้นะครับป่าเราแบบฟาร์ม buff ไม่ค่อยครบนะเราก็เอาไปเลย โอเคโอเค เคลียร์ล่างยาวเลยครับอย่างนี้ หนึ่งหนึ่งกับใบจานเราสู้ได้อยู่แล้วเดี๋ยวเรารีบเคลียร์ล่างแล้วก็รีบไปกันกลางนะ อย่าให้ป้อมกลางแตกนะครับ สำคัญมากป้อมกลาง ใบจานเขาน่าจะไปล่างแล้วล่ะ จริงๆเราอาจจะต้องมีตัดเลือดด้วยนะ นะครับนะครับยังสู้ได้ปะล่ะ เออยังสู้ได้ปะล่ะของมันต่างกันนะ ตอนนี้เราได้ อะไรนะ อ่าโอมิอาร์มแล้วนะครับชิ้นต่อไปเนี่ยผมออกอะไรดีดูก่อน อืมดาบใหม่ดีไหมหรือว่าตัดเลือดดีถ้าจะให้แบบ ชัวร์ๆเนี่ยก็ดาบใหม่นะ แต่ถ้าตัดเลือดมันจะมันจะได้อ่า อันเลนด้วยนะครับ อ่ะเอาง่ายแล้วกันนะครับผมไม่ออกตัดเลือดให้ทีมเลยแล้วกัน เพราะว่าตัวเราเนี่ยออกตัดเลือดไม่เสียหายนะตอนนี้ก็รีบไปเติมบนเลย ฝั่งตรงข้ามเนี่ยน่าจะ skill หมดแล้วนะแล้วก็สั่งเพื่อนบวกไปเลยครับเอาตัวที่เลือดน้อยก่อน นี่คืออลิสนะอลิสขี้ไก่นะ เย้มาครับมาเติมสวยไฟนี้ อืมฮ่าฮ่าฮ่าเลนล่ากลาง ผมยังไม่อยากไปนะครับเราไม่มี ulti นะ ผมก็ ฟาร์มรอ ulti นะครับพอมี ulti แล้วก็ค่อยบวกเลย เล่นต่อเลยเล่นเพื่อน สวย ชิ้นต่อไปออกเป็นดาบแดงได้เลยนะครับ เกมมันนำนะทุกคนนะเกมนำเราออก damage ได้เกมตามออกของกันนะ โอ้โหแต่ผมออกทอยก่อนเลย ทิกกี้แม่งแรงทุกคนพูดตรงๆเลย ใบจานอาจจะขับรถมาชนเราหรือเปล่าโอเคอยู่กลาง โอเค จริงใช้ ulti เคลียร์ creep ไปเลยนะครับ ulti เรา cooldown ไวนะสิบกว่าวิเอง ตอนนี้ก็ติ๊กถอยก่อน อาร์ วี เกมบั๊กนะตอนนี้เสียงไม่ค่อยมีนะครับ บางทีจังหวะติ๊กถอยอย่างนี้สำคัญนะไม่ได้ยินเสียงอะไรอย่างนี้ แต่เราเอา dark ผมจะเอาแดงไปเลยเอ้ยเอาฟ้าไปเลยนะครับ
ไม่เคยสู้เพื่ออะไรมา
cooldown เราเท่าไหร่ละเอ้ยสี่สิบแล้วนี่ไม่เอาละ
การต่อสู้ของข้า
จริงก็
ต้องมีความหมาย
จริงๆเราก็เอาได้แหละเพราะว่าเราก็แบกอยู่นิดนึง เราพยายามโฟกัสตัวหลังนะ แต่ตัวหลังไม่มีใครเอ้ยมาละ นี่พยายามโฟกัสตรงบางก่อนครับ นี่ ไม่รอด รอดนี่เลิกเล่น อาร์ วี เลยนะอย่างเงี้ยมีฟิกมีอะไรผมอะมีพร้อมทุกอย่างอะ นี่ครับคอร์สคิวสิบสองคิว อ่าโอเคเราออกเป็นทอยเลยนะครับเพราะว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยมีเวทสองตัวเป็นอลิสแล้วก็ อ่าเอเลนนะครับอเลนเนี่ยก็มีแบบเป็นเวทอยู่นะ ผม cooldown น่าจะครบแล้วนะครับผมลังเลอยู่ว่าจะออกอะไร ระหว่างอ่า รองเท้าซีซีกับ เกาะผมออกเกาะแล้วกันเพราะว่า ulti เราเนี่ยมันมีต้านซีซีอยู่แล้วนะ พ่อมาพ่อมา อุ้ยยา มันจะบึ้มใส่ผมปะเนี่ย โอเครอดครับ ดาบแดงเลยนะครับชิ้นต่อไป เลือดแค่นี้เนี่ยเราไม่ต้องกลับบ้านนะครับแล้วก็เหมือนเดิมครับฟาร์ม หาเลือดจากคลิป โอ้ย นี่แค่นี้เลือดเราก็เต็มแล้ว
เพียงไม่ต้องการให้คนรอบข้างต้องทนทุกข์เท่านั้นเอง
เลนล่างโอเคเลนกลางไหวชิวครับ buff ฟง buff ฟ้าผมไม่ต้องใช้นะ cooldown สี่สิบละแต่จริงๆก็เอาได้เลย อ่ะให้เทลแล้วกัน
เขาไม่เคยสู้เพื่ออะไรมาก่อน
ป้อมล่างได้ไหมป้อมล่างได้ไหมอ้าวห้าวอ่ะห้าวอ่ะ
การต่อสู้
หิวเออเสียฟิกนะ
จะต้องมีความ
แต่ผม มีจับเปล่า โอเค ครับเราถอยก่อน ผมว่าไม่ใช่เรื่องละผมว่าต้องออกเลยครับไอ้มันมันขี่รถม้ามาละ เคเคเคเกมนี้ป่าผมศูนย์สี่นะเฮ้ย แต่มันสองตัวทุกคน คือถ้าหนึ่งตัวเราพอไหวนะแต่สองตัวผมว่าน่าจะไม่ไหวครับมันเป็นอันเลนนะ
นางคอยปกป้องอาณาจักรมังกร
อันเลนอันเลนอันเลน
ส่วนข้า
เลือดเราไม่เต็มด้วยแหละ
จะคอยปกป้องนางเอง
จริงๆเกมนี้ออกออกเชื้อร้อนได้นะ
ระวังมังกร
แต่ผมอยากได้ damage นะครับ เลยออกเป็นดาบแดงมา เกมมันนำอ่ะดิผมรวยมากเลยดูการเงินดิครับ เฮ้ยเลนล่าง
ข้า
เก็บ stack ไว้
ต้องการผู้นำที่คู่
แต่มันสองตัว มันสองตัวเราไม่ไหวนี่แหละ พยายามเก็บ stack ไว้ครับ โอ้ยอมก็ได้
Destroyed. An enemy has been defeated.
ผมไม่ แต่เพื่อนเราจะเล่นนะ เพราะมันขี่เราด้วยอย่างนี้น่าจะได้นะ เอาไวโอก่อน
ยังอยากโดนอีกไหม
คนนี้เพื่อนน่าจะได้อยู่นะเราโฟกัสตัวที่แบบมีโอกาสรอดนะก็เป็นไวโอนะครับ สิบสี่ตัวชิวๆครับ เหลืออะไรอ่ะเหลืออ่าเมดเขานะ ผมก็ไล่เลย อ๋อนั่นคลิปไม่เข้าอ่ะดิ หาเลือดต่อครับเหมือนเดิมเลย
เรื่องไหนจากตำนานที่เป็นเรื่องจริงงั้น
ผมเอาเลือดไปเลยนะ ครับเบรกอยู่
น่าจะเป็นเรื่องยังไม่เคยมี
ตอนนี้เราน่าจะต้องเอา dark แล้วครับเพราะว่า เริ่มจะขึ้นป้อมยากแล้ว โอเค เฮ้ยดาบแดงโอเคจะได้ดาบแดงแล้วครับ โอเคบวกครับ บวกครับตอนนี้บวกเลยเราได้ดาบแดงแล้วผมว่าไหวเว้ย ไหวแต่จริงต้องเอาลิสนะเฮ้ยผมเอาลิสเดียว อย่าโอ้ยตายอุ้ยยังรอดโอเค โอเคครับ ผมหิวคนว่ะ หิวคนว่ะหิวคนว่ะ
ใครยังอยากโดนอีกไหม
เรียบร้อยครับทุกคน ก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับแนวทางการเล่นลิปโป้นะ เราเล่นไปสองเกมนะครับเราก็มาแค่ทดสอบฮีโร่นะเกมนี้ damage สี่สิบจุดหก นะครับผมแล้วก็ item ก็จะเป็นประมาณนี้นะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับหากอยากให้ลองเล่นตัวอะไรยังไงก็คอมเมนต์มานะครับสำหรับวันนี้ขอตัวก่อนเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ